ครับตอนนี้เราก็มาดูแปลงดิน1ไร่นะครับนะตรงนั้นถนนดำนะครับ นี่จากนี้มานี้ไปนี้ไปนี้ หน้ากว้างประมาณ40กว่าเมตร อันนี้ที่เสียแจ็คนะกำลังถมอยู่ ครับนี่ ถมก็ไม่ได้ถมมากหรอกครับ ตามรั้ว มาคันเทนานี่หน้ามันจะกว้างนิดนึงนะครับถนนคอนกรีต ตรงนี้1ไร่นะครับ ตรงนี้จากกำแพงมานี่มาถึงตรง ท่อน้ำประปานี่ แดงๆลงไปนี่ แปลงนี้จะเป็น2ไร่นะครับท่านสนใจอยากจะได้แปลง2ไร่ เป็นบ้านคนหมดแล้วล่ะครับ หรือสนใจที่อยากจะซื้อแปลงนี้ นี่ตามนี้เลย แปลงนี้1ไร่ นี่ถนนไปหลังตลาด ไปตลาดไทยสิรินะครับงัวข้อง จะไปกุดจับ ตรงนี้ถมแล้วจะทำบ้านจัดสรรนะครับ